อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ มาดูนะครับสูตรคำนวณนะครับผมแนวทางเพื่อนบ้านของเรานะครับลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่สอง เมษายนนะครับผมสองห้าหกแปดกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ ยังคงย้ำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนใช้วิจารณญาณในการ รับชมข้อมูล นะครับผมเนาะ อ่ะ ทุกสูตรนะครับที่ผมได้มานะครับจาก ตัวเลขก็ได้มาจาก สถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันมีเข้ามีหลุดได้เสมอ นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับผม นะครับ แนวทางนะครับ เพื่อนบ้านนะครับเด่นนะครับเด่นสองตัววันนี้ได้แปดกับเก้า นะครับเด่นสองตัวได้แปดกับเก้าครับฟันไปที่แปดตัวเดียวนะครับฟันแปดตัวเดียวนะครับส่วนตัวเจาะนะครับผม นะ เจาะชุดนี้นะครับชุด ที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด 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 เก้านะครับ ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เอ้ยศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับผมเก้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับแล้วก็มาชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวได้ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับประมาณนี้นะครับเน้นไปที่แปด เจ็ด กับแปด เก้า นะครับอย่าลืมติดรูดไว้ด้วยนะครับผมนะเก้าเท่ากับหกนะครับเก้าก็เท่ากับหกนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ อ่านะครับส่วนใครที่จะเข้าห้อง ไลน์นะครับผมก็ทักมาเด้อนะครับทักมาได้ครับ ไอ ดี ไลน์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง นะครับ เผื่อบางท่านนะครับไม่มีเวลาที่จะมาดู YouTube เนาะนะครับ ก็อยากจะดูในห้องไลน์ก็ทักไลน์มานะครับผมนะ เดี๋ยวเข้าห้องไลน์ไปดูแนวทางกันได้นะครับทักไลน์มาเลย สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง นะครับ อ่ะ แคปหน้าจอนะครับนี่คือแนวทางนะครับผม นี่คือแนวทาง <coughs> เพื่อนบ้าน นะครับตามลาวตามลาวนะครับ ขอให้มาวันนี้นะครับก็จะแถมฮานอยให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะแถมตำนอยให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับผม นะ <coughs> แคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวผมให้แคป เดี๋ยวจับนิ่งๆก่อนอ่ะ แคปหน้าจอนะครับ ขอให้มาวันนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับผม ตามนอย นะครับตามนอยวันนี้นะครับผม เด่นสองตัวคือสามกับสี่นะครับ เด่นสองตัวสามกับสี่ นะครับผมวิ่งลูดไปที่สามตัวเดียวนะครับ วิ่งลูดสามตัวเดียวนะครับทุกคน นะอย่าลืมนะครับวิ่งลูดด้วยนะครับติดลูดไว้ด้วย นะครับจับคู่ตัวเจาะนะครับได้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้านะครับ แล้วก็ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวก็จะมีหนึ่ง สาม สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สาม สอง หก สี่ สองนะครับตามนี้เน้นไปที่สามสองกับสี่สองแค่นั้น นะครับใครที่จะเข้าห้องไลน์ครับอย่าลืมทักไลน์มาครับสองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสองครับใครไม่สะดวกที่จะดูทาง YouTube นะครับ นะครับก็เข้าห้องไลน์ไปดูแนวทางกันได้นะครับผมนะทักไลน์มาเลยนะครับอ่ะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางต่ำหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอย่าลืมนะครับ มีสติกันด้วยนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับอ่ะปังๆเฮงๆกันทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ